พี่พจน์
พี่ชายแป๊บนึงนะ
พี่พจน์เก่งเหมือนพี่เล็กรูปหล่อ
โอ้โห ไม่เหมือนหรอก เจกเล็กผมเรียกกันเจกเล็กไม่เหมือนหรอก เออถ้าเกิด ต้องเรียกคุณอานะเนี่ยคุณอาคุณอา ถ้าคุณอาบอกว่า รู้จักเจกเล็กว่าเรียกพี่นี่นะผมต้องเรียกคุณอานะเจกผมเนี่ยโคตรเก่งเลยผมบอกให้ถ้าผมมีความรู้ส่วนหนึ่งก็นี่แหละเจกผมทั้งนั้นอ่ะผมพูดจริงๆ ก็เหมือนกับพ่อผมถ่ายทอดเจกผมถ่ายทอดอ่ะ อาจารย์นู้นอาจารย์นี้ก็ถ่ายทอดมาเป็นผมอ่ะเขาสอนผมจริงเก่งจริงแล้วรอบรู้ มีความรู้สมัยก่อนคิดดูเดี๋ยวไม่มีใครรู้อ่ะพวกนอนแรดพวกอะไรพวกนี้เจกผมรู้หมดอ่ะ
โอ้
เออนอแอดอ่ะ
มาก่อนการ
เออจริงๆแต่ก่อนเนี่ยเขาเขารู้เขาเล่นเป็น พระบูชาเนี่ยนะ โคตรเก่งอ่ะ
โอ้
พระบูชาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพระ พระที่ขึ้นตามแบบเชียงแสนตามตาม เอ่อภาคเหนือเนี่ยทางฝางเนี่ยพระขึ้นเยอะมาก แกไปซื้อขึ้นมาเยอะแยะขึ้นมาที่ที่กรุงเทพเนี่ยแกเก่งเก่งจริงเจกผมอ่ะผมก็ชอบดูแกดูพระนั่นแหละผมมีความสุขกับการได้ดูอ่ะผมก็ดูตลอด พระเก่าพระกิ่งพระรูปหล่อพระสมเด็จนี่นะผมบอกให้ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะเล่าให้ฟังเรานินทาเจกเล็ก โคเอาเอานินทาเลยดีกว่า นินทาเจกเล็กรูปหล่อนี่ นินทา ไอเราก็งงเราเด็กๆนะที่ย้อนหลังไปยี่สิบกว่าปีนะ องค์นี้นะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่แก้ววัดเครือวันพิมพ์ใหญ่หลังแบบ สมัยก่อนยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะคิดดู โอ้โหมันตั้งใกล้สามสิบอ่ะยี่สิบกว่าปีเอาว่าใกล้เคียงสามสิบปีก็แล้วกัน เขาซื้อหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันกันได้ฟุกถล่มทลายสนามพระท่าพระจันทร์แบบฟุกแบบที่เรียกว่ามันถล่มทลายอ่ะนึกออกไหมซื้อมือแรกแค่แบบไม่กี่ไม่กี่บาทอ่ะ นึกออกไหมซื้อมือต้นเนี่ยแบบไม่กี่บาทฟุกฟุกเลย นะ ตัดมือสุดท้ายเจกเล็กผมเนี่ยนะ นั่งส่องเขาส่องอยู่คนเดียว แล้วเขาก็ไม่รู้จะไปส่องเงียบๆตรงไหนเขาก็มาอยู่ที่หลังร้านผม เขาก็มานั่งส่องเราก็แอบดู ไปรบกวนก็ไม่ได้นะเดี๋ยวสมาธิขาดหายงานจะเข้าเรา เราก็ไปแอบดู เฮ้ยเจกทำอะไรวะเนี่ย ไปนั่งอยู่เก้าอี้ตัวเล็กๆเหงื่อก็แตก เหงื่อแตก ทำอะไรวะ เจกเขาล้างพระหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเขาทำอะไรวะ เขาตัดเป็นคนสุดท้ายตัดในที่นี้ก็คือซื้อเป็นคนสุดท้ายในสนามพระ
อืม
โคตรเท่เลยอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะองค์นี้เกือบสี่ล้านในสมัยก่อน
โอ้
เจกผมซื้อคนเดียว หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันซื้อคนเดียว ดูตาเดียวซื้อคนเดียว ผมแบบ
ยอด
โอ้โห เจ็กกูโคตรหล่อเลยอะ
สมชื่อ
โคตรเท่เลยอะแบบเหงื่อแตกอะพอดูเสร็จอะไรเสร็จ เอาผ้าเช็ดผ้าขนหนูเช็ดเหงื่อ ท่าเขาอะเจ็กผมก็จะเอาผ้าขนหนูมา เช็ดเหงื่อ จบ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  ไปแบกเงินกันมาจ่าย โหเงินสมัยก่อนนะนะแบงค์พันมันไม่มีนะคิดดูดิ
โห
ก็เป็นกองกองอะเงินน่ะ เออ
แบงค์ร้อยอ่ะ
จ่ายเงินกันทีนี่เป็นกองกองอะ เป็นกองเบลออะนั่นน่ะ โคตรเท่เลยดีกว่าผมบอกให้นี่คือสิ่งที่ผมจำฝังใจนะผมถึงบอกว่าชีวิตผมอ่ะผมจะต้องซื้อพระคนเดียวให้ได้ ผมไม่ต้องการให้ใครมาช่วยผมตัดสินใจ บางอย่างที่ไม่เก่งก็ต้องฝึกฝน นะ ด้วยความตั้งใจจริงๆนะไอสิ่งที่ยากเนี่ยเวลาที่ตัดสินใจคนเดียวซื้อขายคนเดียวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากอย่างนี้คือเวลาโดนมันโดนเต็มจริงๆมันไม่มีใครมาแบ่งมันไม่มีใครมาปรึกษาเนื้อออกมาเพราะฉะนั้นคุณต้องเด็ดเดี่ยวผมโอ้โห มันเหมือนกับถ้าคุณถ้าคุณ ชอบแบ็คพิงค์แบ็คพิงค์เดินลงมาจาก จาก ออกมาจากประตูทางออกเครื่องบินน่ะนึกออกมาสนามบินน่ะคุณว้าย เจกผมเป็นแบบนั้นน่ะ
โอ้โห
เนื้อออกมาเจกผมเป็นแบบนั้นน่ะผมเห็นจบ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  แบบจ่ายตังค์อะจบอะแล้วดูคนเดียวจ่ายเงินคนเดียวอะ อ้าวไอ้นี่ โธ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะอัดคลิปตอนนี้แล้วส่งไปให้อาเจก
ส่งให้เจ๊
โคตรเท่เลยอะนะ เท่จริงๆนะ ความใฝ่ฝันผมมันเป็นแบบนั้น นะ
เห็นภาพเลยครับอาจารย์
แล้วผมเองก็เป็นผมก็ตั้งใจเป็นแบบนั้นจริงๆตั้งแต่เด็กผมตั้งใจเป็นแบบนั้นจริงๆ
นี่ไอดอลนะคะ
ผมชอบมาก นะชอบแกแกมันโอ้โห แบบ